วันนี้จะชวนทุกคนไปเที่ยวล้ง 1919 ชมจิตรกรรมฝาผนังจากปลายพู่กันจีน และสถาปัตยกรรมจีนโบราณอายุกว่า 160 ปี ล้ง 1919 เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในย่านฝั่งธนที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในแง่ของประวัติศาสตร์การเดินเรือค้าขายระหว่างไทยจีน ในอดีตพื้นที่นี้เคยเป็นท่าเรือกลไฟชื่อฮวยจุ่งล้ง ใช้ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีน จนทำให้พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำทั้งฝั่งล้งและฝั่งตรงข้ามอย่างเยาวราชและตลาดน้อยกลายเป็นพื้นที่ที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยและจีนอย่างกลมกลืนกัน คริสตศักราช 1919 ตระกูลวังหลีจึงเข้ามารับช่วงต่อจากตระกูลพิสารบุตรและปรับพื้นที่นี้เป็นโกดังเก็บผลผลิตทางการเกษตร เช่นข้าว ก่อนที่จะกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบัน และนี่คือที่มาของชื่อล้ง 1919 นั่นเองค่ะ ที่นี่เราจะได้พบกับสถาปัตยกรรมจีนโบราณ ที่เรียกว่าชานเหอหยวน มีลักษณะเป็นอาคารไม้สองชั้น เป็นรูปตัวยูล้อมรอบลานโล่งตรงกลาง ตัวอาคารสร้างขึ้นด้วยการก่ออิฐถือปูน มีพื้นบันไดและขอบระเบียงที่ทำจากไม้ มุงหลังคาด้วยกระเบื้อง และมีศาลเจ้าแม่หมาโจ้อยู่ตรงกลางทั้งชั้นล่างและชั้นบนค่ะ และมีจิตรกรรมฝาผนังที่มีอายุมากกว่า 167 ปี วาดด้วยเทคนิคสีฝุ่นลงบนผนังปูนแห้ง ใครที่สนใจชมความงามที่มีคุณค่าเหล่านี้ สามารถมาชมได้ที่ล้ง 1919 นะคะ